วันก่อนก็พร่ำนะครับว่าตัวแทนของสตง.ผมไม่ได้เอ่ยชื่อนะ การมีบ้านหลังใหม่ที่รอคอยกันมาอย่างยาวนาน พังลงต่อหน้าต่อตายังส่งผล ถึงความน่าเชื่อถือศักดิ์ศรีและเกียรติภูมิที่ร่วมสะสมกันมาแต่เหตุการณ์ครั้งนี้กลับกลายเป็นว่าสังคมและพี่น้องประชาชนพากันสงสัยนะครับว่า บ้านหลังใหม่ที่พวกท่านรอคอยนั้นบ้านหลังใหม่องค์กรอิสระที่มีหน้าที่ในการตรวจสอบกลับกลายเป็นสิ่งเดียวที่สงสัยว่าจะมีการทุจริตคอร์รัปชันที่สร้างใหม่ครับท่านประธานครับพี่น้องประชาชนเขาสงสัยว่า ท่านจ้างบริษัทเนี่ย บริษัทก่อสร้างมาอย่างไรบริษัทนี้มีผู้ถือหุ้นคนไทย 51% ก็จริงแต่พอนักข่าวตามไปดูถึงบ้านเป็นใครก็ไม่รู้นะครับสงสัยกันว่าเป็นนอมินี ของคนจีนหรือไม่ท่านไม่ได้ตรวจสอบประวัติของบริษัทนี้เลยเหรอครับไม่ได้ตรวจสอบผู้ถือหุ้นซึ่งเป็นคนไทยเหรอผมก็เลยสงสัยว่าไอ้ 49% เนี่ย ต่างชาติไอ้ 51% ของคนไทยนอมินีแน่นอน 1,000,000% ครับท่านประธานครับไม่ได้กล่าวหาตรวจสอบต้องตรวจสอบกันต่อไปเพราะมันมี2 ยติครับแล้ววันก่อนรัฐมนตรีอุตสาหกรรมครับท่านประธานครับตรวจสอบเหล็กเส้นที่สร้างตึกก็พบว่าเหล็กเส้นไม่ได้มาตรฐานนะครับออกข่าวกันทั่ว ทั้งที่กระทรวงอุตสาหกรรมก็สั่งปิดโรงงานผลิตเหล็กเส้นไปตั้งแต่ปีที่แล้วมันน่าสงสัยไหมล่ะครับท่านประธาน ท่านประธานครับสโลแกนของสตง.เงินคือเงินแผ่นดินเงินแผ่นดินคือเงินภาษีของประชาชนทั้งชาติแต่กระผมขอฝากไปยังท่านเลยนะครับว่า ตอนนี้ท่านกำลัง โดน พี่น้องทั้งแผ่นดินทุกองค์กรกำลังตรวจสอบกับท่านอยู่ครับไม่เชื่อก็ลองดูโซเชียลดูครับที่ผ่านมาสตง.ไม่ออกมาชี้แจง หรือให้ข้อมูลอะไรเลยครับพี่น้องประชาชนเลย 2-3 วันถึงออกมาจนมาถึงวันจันทร์ครับท่านมีจดหมายข้อความจากผู้ตรวจการแผ่นดินว่าสูดลมหายใจลึกๆกุมมือกันให้แน่นและก้าวไปพร้อมๆกันมีแต่พวกเราเนี่ยมีแต่พี่น้องประชาชนเนี่ยเขาสูดหายใจเผลอๆโรคปอดครับนะวันนี้นะครับถล่มลงมาไม่รู้อิฐหินดินทรายไปไหน พี่น้องประชาชนไม่มีสิทธิ์สงสัยไม่มีสิทธิ์วิจารณ์การพังทลายของตึก ที่มาจากภาษีของพี่น้องประชาชน ตั้ง 2,000 กว่าล้านเลยแหละครับท่านประธาน อย่างเก้าอี้ตัวละเกือบแสนละครับ 90,000 กว่า พี่น้องประชาชนเนี่ยเขารู้ เขาก็ต้องสงสัย ว่าทำไมต้องซื้ออะไรแพงขนาดนั้นแต่ท่านก็เงียบไม่ออกมาชี้แจงเลยครับ แล้วอย่างท่านผู้ว่าชัชชาติพอเกิดเหตุการณ์ปุ๊บท่านตั้งศูนย์บัญชาการปั๊บทันทีสามารถรวบรวมผู้เชี่ยวชาญค้นหาผู้สูญเสียแล้วใช้ศูนย์บัญชาการเป็นจุดกระจายข่าวสารต่างๆต่อพี่น้องประชาชนและท่านผู้ว่าชัชชาติประสานวิศวกรให้ผู้เชี่ยวชาญรีบสอบตึก นะครับตรวจสอบตึกทุกตึกในกรุงเทพมหานครอย่างรวดเร็วแล้วท่านก็จบวิศวะด้วยเพื่อสร้างความมั่นใจกับพี่น้องชาวกรุงเทพกับผมอยากจะ ขอให้ทางรัฐบาลเพราะว่ายติหนึ่งส่งไปให้ครม.ส่งให้รัฐบาล ดูแลรับผิดชอบถ้าเราตรวจสอบอะไรเรียบร้อยแล้ว เยียวยา และอีกส่วนหนึ่งต้องตรวจสอบให้เข้มแข็งกับ นักกินบ้านกินเมืองนักธุรกิจที่มาจากสีเทาอะไรก็แล้วแต่ขอขอบคุณครับท่านประธานครับ
ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News นะครับ เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ